กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาจัดสังเวียน Minecraft นะ ก็มีคู่ทั้งหมด สี่ คู่นะ จะมีตัวจาก Skibidi Toilet นะครับ ก็จะเป็นพวก Titan แล้วก็พวก Mutant นะครับ พวก Skibidi Toilet ก็จะมีพวก Titan Speaker Man นะครับ Titan Cinema Man Titan Camera Man แล้วก็ Titan ที วี Man นะครับ ส่วนพวก Mutant ก็จะมี Mutant Ghost นะครับ Mutant Ravager นะครับ Mutant Iron Golem แล้วก็ Mutant Warden นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคู่แรกเลยนะครับ คู่แรกก็จะเป็น Titan Speaker Man นะครับ เจอกับเจอกับ Mutant Ghost นะอ่ะผมลืมบอกไป อันนี้ก็จะเป็นคาถานะครับที่ทำให้พวกม็อบมันตีกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคาถาที่เอาไว้คิวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Titan Speaker Man ก่อนเลย นี่ ถ้ากระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะมันอาจจะมีกระตุกบ้างนิดหน่อย โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เอาโอเคเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยววางตัวใหม่ก็ได้ วางตรงนี้แล้วกันนี่นะครับเริ่มละ โอ้โหไอ้ Mutant Ghost โจมตีไม่ได้เลยนะครับ จบโคตรเร็ว Titan Speaker Man ตีโคตรแรง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูใหม่ดูใหม่แป๊บแป๊บนะ วางตรงนี้แล้วกันอันน่ะดูดูใหม่นะ เมื่อกี้ไอ้ Titan Speaker Man ตีโคตรแรง แต่ Mutant Ghost สู้ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย ดูดิอ๋อโอเคครับ ช่างมันเถอะ ถือว่าไอ้ Speaker Man ชนะแล้วกัน เพราะตีโคตรแรง ตีเร็วจัดเลย Mutant Ghost สู้ไม่ได้เลยนะ สู้ Titan Speaker Man ไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปกันเลย เดี๋ยวเก็บพวกนี้กัน คู่ต่อไปก็จะเป็น Mutant Ravager นะครับปะทะกับ Titan Cinema Man นะครับ โอเค เรามาดูไอ Titan Cinema Man ก่อนเลย นี่นะครับ โคตรเท่ แต่ว่า ไอหลอดชื่อมันเขียนว่า ที วี Man ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะผมไม่ได้ ติดตามไอ้ Skibidi Toilet อะ แค่เห็นผ่านๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไอ้ Mutant Ravager กันเลยนะครับ นี่นะครับ Mutant Ravager ตัวก็ ผมว่าน่าจะสูสีอยู่นะคู่นะ เรามาเริ่มดูกันเลย ปึ๊บ โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม มาแล้วครับ Titan ที วี Man นะครับ ถือว่าค่อนข้างสูสีอะตีพอๆกันเลย แต่ผมว่าเลือด Ravager น่าจะน้อยกว่านะครับ โอ้แต่ว่า Ravager ตีไม่ค่อยเข้าเลย มันตีช้าได้ละ เลือด ที วี Man ลดไปน้อยมากนะ ดูเดี๋ยว คู่นี้ก็จบไวอยู่นะครับ แล้วก็เลือดของ Titan ที วี Man นี่ก็ลดไปไม่ค่อยเยอะครับ ลดไปยังไม่ถึงครึ่งเลย โอเค ถือว่า จบไวอยู่นะ แต่ก็ไม่ไวเท่าคู่เมื่อกี้ คู่เมื่อกี้จบโคตรไว โอเค ต่อไปครับมาดู ต่อไปเป็น Titan Cameraman นะครับ เดี๋ยวขอเก็บพวกนี้ เจอกับ Mutant Iron Golem นะครับ ถ้ากระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เรามาดู Titan Cameraman กันเลย นี่ โคตรเท่ เท่จัด เรามาดู Mutant Iron Golem กันเลยนะ ตัวก็โอ้ย Iron Golem ดูหนาจัดอะ ผมว่า คู่นี้น่าจะสูสีเหมือนกันนะ มาเรามาเริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เริ่มแล้วนะครับ อ้าว ทำไมไม่ตีวะ
Two thousand years later.
ดูการโจมตีนะครับของ Titan Cameraman นะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนโจมตีโคตรเท่ อ๋อทำไมไม่ตีกันต่อ นี่ไงเริ่มละ โอ้ Titan Titan Cameraman ตีโคตรแรง ไอ้ Mutant Iron Golem ยังไม่ทันได้ตีนะครับ จบโคตรไว โอเคเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปกันเลย โอเคครับ ตัวจาก Skibidi Toilet ชนะไปแล้วนะสามคู่เลยนะพวกตัวจาก Skibidi Toilet พวก Mutant นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอเคครับ เรามาดูคู่นี้เลย คู่นี้ก็เป็น Titan ที วี Man นะครับ ปึ๊บ นี่โคตรเท่เจอกับ Mutant Warden นะครับ นี่นะครับ Mutant Warden ตัวก็พอๆกันเลย ไม่รู้นะว่า Warden มันจะเดินมาตีเองไหมหรือว่าไง เฮ้ยมันไม่ มันไม่ตีว่ะ งั้นเราก็ต้องให้มันตีกันเอง เฮ้ย มันมันเริ่มตีกันแล้ว ดูนะครับ อุ้ย ตอน Warden ตายมันติดสถานะด้วยว่ะแล้วจบโคตรเร็ว นี่อะไรน่ะ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าจบโคตรเร็วเลยแป๊บเดียว Warden ตาย สุดยอด แล้ววันนี้มันคืออะไรอะผมไม่รู้อะเอามันอันนี้ไม่ได้เลยโอเค ก็จบไปแล้วสี่คู่ พวก Mutant นี่ทำอะไรพวกไททันพวกนี้ไม่ได้นะ เออ พวก Titan ที วี Man Titan Cameraman อะไรวะนะโคตรสุดยอด นะ ก็คือแบบตีเข้านิดเดียวเองนะ แทบจะตีไม่เข้าเลยบางตัวก็ไม่มีโอกาสได้ตีนะ เออผมแล้วผมก็นี่ไอ addon ไอ Skibidi Toilet นะมันมีพวกปืนพวกนี้มาให้ด้วยนะครับ นะพวกปืนพวกนั้น แล้วก็มีพวกอาวุธมาด้วยนะ เป็น ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เรามาเริ่มดูเลย เริ่มจากปืนก่อนแล้วกัน นี่ก็เป็นปืนเลเซอร์ครับ ก็ไม่รู้ว่ามัน โหค่อนข้างเท่นะ นะดู เออเท่ดีว่ะ ต่อมานะครับเป็นปืนไรเฟิลนะครับ มันเล็งได้ไหมผมไม่แน่ใจว่ามันเล็งได้ไหม เอ้ยเล็งได้ ผมอยากรู้ว่าตอนเล็งมันเป็นไงวะ ลองเล็งดู อ๋อมันไม่มีแอนิเมชันนะตอนเล็ง แล้วมันก็ถือปืนโง่ๆเนี่ย <laughs> แต่ผมชอบโมเดลว่าโมเดลทำมาสวยดี โอเคต่อมาครับก็เป็น อะไรนะ ที่ดูดซ่วมบ่ไม้ดูดซ่วม เออเท่ดีอะ ต่อมานะครับก็จะเป็น ไม้เบสบอลนะครับ เออมันถือแปลกๆว่ะ <laughs> แต่ก็โมเดลทำทำมาสวยอยู่นะเออชอบชอบชอบเท่เท่ดี เออส่วนใครที่อยากเล่นใน add-on Skibidi Toilet นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ด้านล่างแล้วกัน ทิ้งไว้ใน ใต้คลิปแล้วกันครับ นะก็จะมี เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูแล้วกัน นี่นะครับก็จะมีเต็มเลยนะพวก ที วี Man อะไรพวกนี้ Camera Woman อะไรพวกนี้ครับ นะมีพวกนี้เลยนะครับพวก Toilet อ่ะมีด้วย มันมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูสักตัวกันเป็นในตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ใจ ใจแอน อะไรอะ Scientist ใช่ไหม Giant Scientist Toilet เออเท่ดิ Giant Scientist นะเรามาดูเลย ปึ๊บ อ๋อ เฮ้ยมาละ นี่เป็น Giant Scientist นะครับ ก็เออเท่เท่เท่ดีแล้วนี้มันคืออะไรวะมันบั๊กเหรอหรืออะไรวะ นะมันคือเงาอะไรวะ นี่โคตรเท่ตัวโคตรใหญ่ครับถ้าเทียบกับพวกไททันอะ เออ ตัวมันใหญ่มากเลย แต่พวกพวกนี้มันน่าจะสู้พวกไททันได้อยู่ครับพวกไททันทีวีแมนอะไรพวกนั้น เรามาดูอีกสักตัวแล้วกัน อืม ดูตัวอะไรเดีย มีพวกพาราไซนะอันนี้เป็นพอลิส สไปเดอร์ เดี๋ยวเอาพาราไซมาดูกัน แล้วก็เอา Glitch Toilet มาด้วยนะ อ๋อมันเป็นตัวเล็กนี่หว่า แล้วมันเป็น พาราไซมาเออ เท่เท่ดีนะโมเดลทำมาโคตรสวย สวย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  ต่อไปเป็น Glitch Toilet นะครับ นี่ โคตรเท่เอา <laughs> โคตรเร็วเลย เดี๋ยวนี่กัน โอเคมีตัวอะไรน่าดูอีกเปล่าวะผมเอามาให้ดูอีกสัก ตัวหนึ่งแล้วกัน อืม Big ที วี Man เอา Big Speaker Man มาให้ดูแล้วกัน เออเราตัวนี้มาด้วยไอ้ Black Speaker Man เหรอ เอามาเรามาให้ดูกัน เดี๋ยวดูไอ้ Big Speaker Man ก่อนแล้วกัน นี่เขาจะเป็นเป็นตัวใหญ่นะ อันนี้ก็เป็น Black Speaker Man นะครับ อ๋อนี่เออตัวมัน เล็กนะก็เท่ากับเท่าเท่าตัวคนเลยแต่โคตรเท่ สีดำเท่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  อันนี้อะไรนะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเวลาตายมีแอนิเมชันด้วยว่ะโคตรเท่ ไม่ชอบชอบ ตอนตายเท่เท่ไอเนี่ยมีปะ อ๋อเนี่ยมันเป็นเหมือน เฟสที่สองเหรอ คือแบบแขนขาดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวกัน เออเท่ดีว่ะ เท่เท่เท่ สำหรับใครที่อยากเล่นนะแต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปแล้วกัน นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ